สวัสดีครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคุยกันใน Podcast ใหม่ของเรานี้คือ 3 อย่างที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษาแปลกๆนะครับ หรืออาจจะเป็น 3 อย่างที่คนสอนผิดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว พร้อมทั้งจะมาดูความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมหวังว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจุดยืนของท่าน เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องยอมรับแล้วก็เล่าให้ฟังก่อนว่าตลอดการรับใช้ของผมในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องหนึ่งที่คนถามผมมากที่สุดก็คือเรื่องภาษาแปลกๆ แล้วก็จากการพูดคุยกับคนหลากหลายกลุ่มเนี่ยและมาเทียบดูกับพระคัมภีร์ แม้จะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากพระคัมภีร์ไปหลายประเด็นนะฮะ แต่ผมเชื่อว่า 3 อย่างที่ผมคัดมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นปัญหา 3 อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเคลียร์ 3 อย่างนี้ได้ก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เราลองมาทยอยกันดูทั้ง 3 ประเด็นนี้ไปด้วยกันนะครับ ความเข้าใจผิดอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ภาษาแปลกๆนั้นไม่จำเป็นต้องมีคนเข้าใจได้ คือในบรรดาจำนวนคนที่พูดภาษาแปลกๆกันในปัจจุบันนี้เนี่ย มีคนไม่น้อยที่มีความคิดว่าเวลาคนคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีคนเข้าใจก็ได้ จึงมีการพูดโดยการเปล่งเสียงออกมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร และเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บ้างก็จะอ้างว่าเป็นภาษาของทูตสวรรค์และพระเจ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจ มนุษย์ไม่เข้าใจแต่พระเจ้าเข้าใจได้ ซึ่ง ความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยขัดแย้งต่อพระคัมภีร์โดยสิ้นเชิงนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าภาษาแปลกๆเนี่ยที่เราใช้กันจนติดปากนะฮะ คำแปลที่ถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคำว่าภาษา อื่นๆ เพราะว่าตามหลักพระคัมภีร์แล้วเนี่ยภาษาแปลกๆที่เราพูดถึงกันนี้คือ ภาษาอื่นๆที่มีอยู่จริงบนโลกนี้นะครับ ที่มีคนพูดกันที่มีภาษาที่สามารถแปลได้ มีคนหนึ่งสื่อสาร แล้วก็อีกคนหนึ่งเข้าใจ ด้วยเหตุนี้เนี่ย ถ้ามองจากมุมของพระคัมภีร์เนี่ยผมจึงให้คำนิยามของภาษาแปลกๆว่าเป็นของประทานจากพระเจ้าในการที่คนคนหนึ่งจะสามารถพูดภาษาอื่นๆนะฮะ ที่ตนไม่รู้และไม่เคยร่ำเรียนมาก่อน เพราะว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเราไม่รู้หรือไม่เคยร่ำเรียนภาษามาก่อนเนี่ย เราก็จะพูดไม่ได้ ถ้าพูดได้ มันก็คือ การอัศจรรย์ และมันก็ไม่แปลกเพราะว่าภาษาแปลกๆในพระคัมภีร์ที่เราพูดถึงเนี่ยคือของประทานคือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงโปรดให้ เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับเรื่องภาษาแปลกๆน่าจะเป็นในพระธรรมกิจการบทที่2นะฮะผมอยากให้พี่น้องลอง ฟังหรือว่าลองดูตามไปกับผมนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกิจการบทที่2นะฮะข้อที่4เนี่ยเขียนไว้ว่า พวกเขาทั้งหลายนะฮะพวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงเริ่มต้นพูดภาษา อื่นๆ ตามที่พระวิญญาณ ทรงให้พูด แล้วข้อที่5มีเขียนไว้ว่ามีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้าซึ่งเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้ามาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อมีเสียงอย่างนั้นเขาทั้งหลายจึงพากันและฉงนสงเทศเพราะต่างคนต่างได้ยิน พวกเขาพูดภาษา ของตัวเอง เขาทั้งหลายจึงแปลกใจและอัศจรรย์ใจพูดว่านี่แน่คนทั้งหลายที่พูดกันอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีทุกคนไม่ใช่หรือทำไมเราทุกคนจึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเราและตั้งแต่ข้อที่9เป็นต้นไปเนี่ยก็มีการพูดถึงผู้คนที่มาจากเมืองต่างๆนะฮะจึงไม่แปลกใจเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกิจการบทที่2นั้น เป็นภาษาที่ มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาอ่านพระธรรมเช่น1โครินธ์บทที่14ซึ่ง มีการพูดถึง การใช้ของประทานนี้เนี่ยจึงมีการเขียนไว้ว่าเวลาพูดเนี่ยต้องมีคนแปลได้เวลาพูดเนี่ยต้องพูดอย่างมี ระเบียบนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะใน1โครินธ์บทที่14เนี่ยเขียนไว้นะฮะในข้อที่27ถึง28เนี่ยเขียนไว้ว่าถ้าใครจะพูดภาษาแปลกๆจงให้พูดเพียง2คนหรืออย่างมากที่สุดก็3คนและให้พูดทีละคนแล้วให้อีกคนหนึ่งแปล แต่ถ้าไม่มีใครแปลได้ก็ให้เขา อยู่เงียบๆในที่ประชุม และให้พูดกับตัวเอง และทูลต่อ พระเจ้าเพราะภาษาแปลกๆถ้าพูดแล้วไม่มีใครเข้าใจพูดแล้วไม่มีใครแปลความหมายได้ มันก็จะดีกว่า ถ้าไม่พูดเลย สรุปประเด็นนี้ก็คือนะฮะภาษาแปลกๆหรือภาษาอื่นๆตามหลักพระคัมภีร์คือของประทานจากพระเจ้าในการพูดภาษาอื่นๆที่มีอยู่จริงในโลกนี้และมีคนเข้าใจได้ไม่ใช่การพูดมั่วๆนะครับทีนี้เรามาถึงสิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษาแปลกๆประเด็นที่2กันนะครับนั่นก็คือ ภาษาแปลกๆนั้นสามารถฝึกฝนหรือว่าสอนกันได้ มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เข้าใจว่าของประทานในเรื่องภาษาแปลกๆนั้น คริสเตียนเราสามารถฝึกฝนกันได้ถ่ายทอดกันได้หรือว่าสอนกันได้ราวกับว่ามันเป็นวิชาหรือว่าเทคนิคที่คนเรียนรู้ได้ด้วยเหตุนี้นะฮะ เราจึงจะเห็นความพยายามในการวางมืออธิษฐานเพื่อคนคนหนึ่งนั้นจะได้รับ ของประทานนี้ ผมยังจำได้นะฮะสมัยตอนที่ผมมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ยก็มีผู้คน จำนวนหนึ่งนะฮะ มายืนรอบตัวผมแล้วก็วางมืออธิษฐานเพื่อให้ผมนั้น พูดภาษาแปลกๆนี้ให้ได้แล้วก็พยายามสอนเทคนิคในการพูด ภาษาแปลกๆหรือเราอาจจะเห็นได้จากวิดีโอคำสอนของอาจารย์หลายๆท่านที่พูดถึงวิธีในการพูดภาษาแปลกๆต่างๆนะฮะ แต่ถ้าเราหยุดแล้วก็ไตร่ตรองดูสักนิดหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าความเข้าใจในลักษณะนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปจากพระคัมภีร์พอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่าในประเด็นแรกเนี่ยเราได้เห็นไปแล้วว่าของประทานในเรื่องภาษาแปลกๆนั้นเป็นของประทาน ถ้าเป็นของประทานเนี่ย ก็แปลว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้า ประทานให้ ถ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เนี่ย ก็แสดงว่าของประทานในเรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์แต่ขึ้นอยู่กับ ผู้ที่ จะให้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็แปลว่ามันฝึกฝนกันไม่ได้มันสอนกันไม่ได้มันถ่ายทอดกันไม่ได้เหมือนที่เราเห็น หลายๆคนทำกันเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในกิจการบทที่2มีของประทานเรื่องนี้เกิดขึ้น เราไม่เห็นท่านเปโตรฝึกฝนก่อนที่จะพูดได้เราไม่เห็นท่านเปโตรหรือว่าสาวกคนไหนในพระคัมภีร์เนี่ยพยายามเขียนจดหมายสอนให้ ผู้เชื่อนั้นพูดภาษาแปลกๆกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ ใครก็จะทำได้ไม่ใช่ใครก็จะสอนได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรื่องภาษาแปลกๆนั้น เขียนไว้น้อยมากและ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจำกัดมาก ไม่ใช่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเวลาเราดูคนที่อ้างว่ามีของประทานในเรื่องภาษาแปลกๆนะฮะ คือเหมือนจะดีดนิ้วพูดภาษาแปลกๆเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ จะนานแค่ไหนก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยอย่างมาก ราวกับว่าเขามีความเก่งกาจมากกว่าเปโตร แล้วก็สาวกในพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นนี้นะฮะ ของประทานในเรื่องภาษาแปลกๆนั้น ฝึกฝนหรือว่าสอนกันไม่ได้ ถ้าใครมาบอกว่าสอนได้ฝึกได้ ผมว่าให้หนีไปไกลๆไว้ก่อนนะฮะ เรามาถึงประเด็นที่ 3 และประเด็นสุดท้ายที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษาแปลกๆนะครับ นั่นก็คือ ภาษาแปลกๆนั้นเป็นของประทานที่คริสเตียนทุกคนจำเป็นจะต้องมี คือมีความเข้าใจผิดและมีคำสอนผิดที่ว่า ถ้าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราอย่างแท้จริง เราก็จะต้องพูดภาษาแปลกๆได้ บ้างก็ถึงกับกล้าบอกว่าการพูดภาษาแปลกๆนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่กับเราอย่างแท้จริง เพราะถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราจริง เราก็จะต้องพูดภาษาแปลกๆให้ได้ มีคริสเตียนมากมายหลายคนในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะ มาบอกผมว่า เขากลับใจแล้วและเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว แต่มีคนไปบอกเขานะครับ บางท่านก็เป็นอาจารย์ว่า ถ้าคุณยังพูดไม่ได้เนี่ย ก็ต้องกลับใจใหม่ แล้วต้องร้องขอต่อพระเจ้าให้ประทานของประทานนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าคุณเชื่อจริง คุณก็จะต้องพูดภาษาแปลกๆได้ แต่ผมยืนยันกับพวกเขาและผมยืนยันวันนี้ว่าทั้งหมดนี้ เป็นคำโกหกนะฮะ และขัดแย้งกับพระคัมภีร์โดยสิ้นเชิง เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่า ภาษาแปลกๆ คือหนึ่งในของประทานหลายสิ่งอย่างที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ เมื่อมันเป็นของประทานเนี่ย ก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับพระเจ้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของมนุษย์เรา เมื่อมันขึ้นอยู่กับพระเจ้าเนี่ย ใครเล่าจะกำหนดว่าใครจะมีหรือไม่มีนอกจากพระเจ้า ถูกต้องใช่ไหมครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เวลาเราดูพระคัมภีร์เนี่ย มีของประทานมากมายหลายอย่าง แต่ว่าคนเนี่ยกลับ จ้องมองไปที่เรื่องภาษาแปลกๆกันจำนวนมาก และละเลยของประทานอื่นๆ ราวกับว่า เรื่องภาษาแปลกๆนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และ สำคัญ ที่สุด อย่างเช่นในพระธรรมโรมบทที่ 12 1 โครินธ์บทที่ 12 หรือบางส่วนในเอเฟซัสเนี่ยเราจะเห็นของประทานมากมายหลายๆอย่างที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ เช่นของประทานในการแยกแยะความจริง ของประทานในการสอนในการเป็นศิษยาภิบาล ของประทานในการให้ ในการหนุนใจในเรื่องการรับใช้ ในการแสดงความเมตตา ในการประกาศข่าวประเสริฐ ทั้งหมดนี้เป็นของประทาน บางส่วนที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ แต่ว่ามีบางคนเนี่ยกลับบอกว่า คุณจะต้องมีของประทานในเรื่องภาษาแปลกๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์อย่างมากนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าคริสเตียนเรานะให้ความสนใจกับของประทานอื่นๆที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้เนี่ยเหมือนกับที่คนให้ความสนใจกับภาษาแปลกๆ ผมเชื่อว่า คริสเตียนจะเติบโต คริสตจักรจะเติบโตและสัตย์ซื่อในพระเจ้าเป็นอย่างมาก สรุปนะฮะ มันไม่ใช่ของประทานที่ทุกคนจะต้องมี เพราะมันขึ้นอยู่กับพระเจ้า คนที่ไม่มีก็ไม่ต้องเสียใจ ท่านไม่ได้ขาดอะไรไปในชีวิต เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือคุณกลับใจและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ คนที่คิดว่ามีหรือว่าเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของคุณก็ อย่าไปกดดันผู้อื่น และนี่คือ 3 อย่างที่คนเข้าใจผิดหรือว่าสอนผิดเกี่ยวกับ ภาษาแปลกๆที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็คือภาษาแปลกๆนั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีคนเข้าใจได้ ไม่จริงนะครับ ภาษาแปลกๆตามหลักพระคัมภีร์ต้องเป็นภาษาที่มีอยู่จริง ไม่ใช่การพูดมั่วๆ อย่างที่สองเนี่ยภาษาแปลกๆนั้นสามารถฝึกฝนหรือว่าสอนกันได้ ไม่ได้นะครับ เป็นการทำงานของพระเจ้า ถ่ายทอดไม่ได้ สอนไม่ได้ ฝึกไม่ได้ พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ และอย่างที่3นะฮะ ภาษาแปลกๆนั้นเป็นของประทานที่คริสเตียนทุกคน จำเป็นจะต้องมี ไม่จริงครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกัน เพราะเป็นของประทานขึ้นอยู่กับพระเจ้าว่าจะประทานให้กับ ผู้ใด ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามคำสอนต่างๆของคริสตจักรของเราได้ทั้งทาง Facebook และ YouTube ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ